ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ณ โอกาสวันนี้ ผู้พูดเอง ก็มีความตั้งใจที่จะนำเรื่องราว ของความเป็นจริง ในวาระของพุทธบริษัทบริษัทสี่ที่เราได้มีโอกาส เกี่ยวข้องพูดจากัน นะในช่วงระยะนี้ ก็มีหลายท่านหลายคนทีเดียว นะครับ ที่เล่าเรื่องราวของการประพฤติปฏิบัติตน ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือเรื่องราวที่เราได้มีโอกาส เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ปฏิปทาต่างๆซึ่งประกอบไปด้วย ภายนอกและก็ภายใน ซึ่งเรา เป็นพุทธบริษัทสี่นั้นเราต้องระมัดระวัง เรื่องราวที่เราจะปรุงแต่งสิ่งที่เราได้เห็น สิ่งที่เราได้ยิน จากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ตาม เพราะฉะนั้นการที่เรารักษาศีลจึงต้องระมัดระวัง การดำเนินชีวิตของเรา ไม่ให้เกิดการผิดพลาดล่วงเกิน ท่านหนึ่งท่านใดนะจะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องรักษาศีล ควบคุมตัวเองอย่างนี้ ก็เป็นผล ดีต่อต่อเราเองด้วยนะครับ เพราะมนุษย์เราเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่องชะตากรรมหรือวิบากกรรม ซึ่งเราได้รับผลจากทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นต่างๆนานา ทุกข์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะฮะที่เราส่งผลรับผลกันภายนอกภายใน นะก็ก็ปรากฏกันแต่เรา ถ้าเราพิจารณาเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะครับ เพราะเนื่องจากโลกยุคใหม่ของเราเนี่ย จะมุ่งหน้าสู่การนำวัตถุไปตัวแสดงผลสำเร็จของชีวิตกันนะครับ แต่ด้วยเหตุความเป็นจริงแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะต้อง พิจารณาเรื่องราวของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือความจริงคือไม่เที่ยงตั้งอยู่ นะครับ ไม่สามารถที่จะรักษาครองไว้ได้ จะความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดไม่ได้นั่นแหละครับ ก็ทำให้เราได้ดูว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนี่คือความจริงซึ่งทุกคน ก็ได้เกี่ยวข้องกันว่าไม่มีโอกาสที่เรา จะเก็บ ชีวิตเราหรือชีวิตคนที่เกี่ยวข้องกับเราให้ ดำรงอยู่ เป็นอมตะถาวรได้นะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยทำให้เราได้มองดูว่า เราเป็นพุทธบริษัทต้องระมัดระวังในสิ่งที่เราได้เห็น สิ่งที่เราได้ยินเนี่ย มันตรงหรือไม่มันใช่หรือเปล่าใช่ไหมครับ แต่ความสงสัยเหล่านี้นะถ้าสงสัยก็ต้องพูดจากันนะครับ เป็นรอบน้อมไป เรียนรู้ไปถามไถ่ท่านคุยกับท่านคุยเรื่อง สัจจะความจริงนะไม่ได้คุยเรื่องสิ่งที่ถูกอกถูกใจอย่างเดียวนะครับ นั้นอย่างได้พูดจากันที่ผ่านมาเนี่ยพระคุณเจ้าท่านก็ปฏิปทาภายนอก ท่านก็เล่าสู่ว่าท่านเองมีกรรมวิบากนะครับ เป็นภายนอกต้องเป็นแบบนี้นะเกิดจากกรรมเก่าทำอะไรไว้ ก็มีผลต่อปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกรรมวิบากเก่าแล้วก็ท่านก็เล่าสู่กันฟังนะว่า ปฏิปทาเหล่านี้เราผู้มองเนี่ย ผู้ได้ยินผู้มองเองเนี่ยประเมินไม่ได้ว่า ท่านกำลังทำอะไรอยู่ นะครับ นี่คือส่วนใหญ่แล้วก็เป็นภายในนะครับที่แก้ไขกันเนี่ย นะการกระทำต่างๆเนี่ยจริตวิสัย ของผู้ประพฤติปฏิบัตินั้น ไม่สามารถที่จะ เรามองและประเมินเองนะครับ แต่เราไม่ได้พูดจากกันแล้วเนี่ย ไม่ได้เลยนะฮะ อย่างครูบาอาจารย์เนี่ยที่เมื่อวานนี้ได้พูดจากันนะกับคุณออสก็เล่าให้ฟังกันว่า เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เจี๊ยะนะครับที่อยู่ปทุมธานี นะบ้านเดิมก็อยู่ทางจันทร์ระยองประมาณนี้ ก็ได้เล่าสู่กันฟังว่าปฏิปทาท่านเนี่ยนะ ใกล้ชิดกันก็เรื่องราวภายนอกกับภายใน เราไม่สามารถที่จะไปชี้นำหรือพูดจาผิดพลาดล่วงเกินกันได้ เพราะว่าท่านจริตวิสัยท่านตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีแฝงเร้นนะอับอาย หรือพอพอใจ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเป็นนามธรรมซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ประเมินได้และต้องระมัดระวัง มี คือเรียกสิ่งที่ล่วงเกินกันและกันนะครับ แต่ถ้าเรารักษาศีลไว้เนี่ยไม่จับจ้วงล่วงเกินก็ไม่เกิดโทษภัยอะไรนะครับ นะแต่จะเห็นว่าการที่เราไม่รู้เนี่ย มันก็เป็นกรรมวิบากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ใช้ชีวิต กันก็ต้องตรวจสอบ ว่าชีวิต เราพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะ ประกอบไปด้วยความนิ่งภายนอก แล้วก็นิ่งภายใน แล้วก็ภายนอกไม่นิ่ง ภายในนิ่งเนี่ยนะ จะเห็นว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องราวของการพัฒนาจิตใจ ซึ่งมันอยู่ภายในเนี่ยนะมันของยาก นะปฏิปทาหรือจริตวิสัยภายนอกเนี่ยก็เป็นไปตามอย่างนั้น แต่สิ่งที่เราแก้ไขนั้นเป็นเรื่องภายในนะครับจิตใจ นะการเรียนรู้การละการวางการดำเนินชีวิต สู่การละกิเลสโลภะโทสะริษยาต่างๆนานาอย่างนี้ อยู่ข้างในหมายถึงการละการยึดมั่นตัวตนของท่านเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ เห็นว่าเป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมาก เรื่อง การจะจาบจ้วงล่วงเกินบุคคลต่างๆหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เราไม่สามารถจะแตะต้องเพราะเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้น เราจะใช้กฎระเบียบอะไรมาควบคุมมันยากนะเพราะว่าการที่ ท่านแก้ไขจิตใจของท่านเนี่ย มันไม่เป็นตัวออกมาเป็นภาพให้เห็นนะครับ นะภายในจิตใจเนี่ยไม่ได้ออกเป็นภาพ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในใจนะฮะเพราะฉะนั้น คำว่าหยุดคำว่าละกิเลสคำว่าไม่เศร้าหมองตามกระแสโลกที่เป็นไปเนี่ย ผู้พูดมองดูแล้วเนี่ยก็ ก็ ต้องระมัดระวังกันนั่นเองนะครับจะให้ ชี้นำอะไรก็คงจะเข้าใจยากเพราะว่า แต่อดีตเนี่ยฮะที่ผู้พูดมองดูแล้วประวัติศาสตร์ของปู่ย่าตายายผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆนะหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่านจะระวังตัวเองนะฮะ มี พระคุณเจ้าเดินผ่านหน้าบ้านก็ดีเนี่ยนะ หรือฆราวาสผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะต้องระวังตัวนะไม่ ไม่จาบจ้วงล่วงเกินเพราะว่าไม่ได้นำวัตถุ เป็นตัวชี้นำนะอดีต เขาจะนำสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดีนะฮะแล้วก็ เอาสาระต่างๆนั้นเอามาดำเนินชีวิตกันให้เกิดความ สวยสดงดงามความอ่อนน้อม สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่า ชีวิตลูกคนรุ่นใหม่จึงเกิดความประมาท ได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ผิดพลาดกันง่าย เพราะเหตุว่า ประเมินจากความคิดเข้าไปนะดูคู่คนดูผู้หลักผู้ใหญ่ดูพระคุณเจ้าแล้วเนี่ย นะจะเห็นว่าเราเป็นฆราวาส <coughs> เราไม่สามารถจะเข้าถึง แล้วเราก็ไปแตะต้องไปล่วงเกินนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวัง นะเหตุการณ์วันสองวันนี้ผู้พูดมองดูว่าการ สื่อสารเนี่ยทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ค่อยคล่องตัว เดี๋ยวก็ตัดนะครับ พูดไปก็บางทีเดี๋ยวก็ตัดซะแล้ว ห้าหกนาทีก็ตัดทิ้ง เพราะนั้นอาจจะไม่สะดวกในการทำสาระเรื่องราวส่ง ให้ฝ่ายเอ่อคุณน้องแดงเขา เก็บไปตัดต่อนี่บางทีมันก็ไม่ไม่ต่อเนื่อง ในการที่จะ พูดจากันนะต้องขอขมาอภัยกัน เพราะว่า เนื่องจากธรรมชาติของ สื่อสารเนี่ยไม่ค่อย ลื่นไหล เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ ฟ้าฝนธรรมชาติ เกี่ยวข้องด้วย <coughs> นะครับ ลมแรง นะมีลมแรงมีฝนตก มีเสาไฟฟ้าหัก กันต้นหมากรากไม้ล้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเหตุหนึ่งทำให้การที่เรา ส่งมอบสาระเนื้อหาไปหาคุณแดง ก็ไม่สะดวกกันนะครับ น้องก็ รอคอยอยู่ว่าจะให้ ส่งข่าวข่าวไปยังไง แต่เนื่องจากลองสองสามครั้งแล้วก็ไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวก็ตัดนะ เพราะฉะนั้นมาพูดจากันนะฮะเรื่องชีวิตในการที่ เห็นภาพการหยุดนิ่งภายนอก หยุดนิ่งภายใน นะครับ แต่ถ้าว่าเราเห็นว่าขณะที่ภายนอกหยุดนิ่งเนี่ย หลายครั้งหลายหนที่เราสังเกตดู ภายในก็ไม่ได้หยุดนิ่งตามนะฮะ คน คนเฒ่าคนแก่คนเจ็บคนป่วย ข้างนอกนิ่งๆแต่ข้างในไม่นิ่งนะคือจิตใจของเราไม่นิ่ง แต่ถ้าหากว่าข้างนอกไม่นิ่งใจนิ่งๆเนี่ยก็น่าจะอันตรายเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่รู้ เพราะสิ่งที่เคลื่อนไหวในธาตุสี่เนี่ยดินน้ำไฟลม ที่เราประกอบสังขารของเราเนี่ยนะครับ นะเคลื่อนไหวเป็นไปเนี่ยอย่างว่องไวอย่างมีประโยชน์ อย่างไม่รู้สึกติดค้างอะไร แต่ภายข้างในภายในจิตในใจนั้นไม่ติดข้อง ไม่ได้เศร้าหมองไม่ได้ดีใจ นะไม่ได้ละอายไม่ได้มีการ เอ่อเขาเรียกคาดหวังอะไรนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ในใจเนี่ย จึงอันตรายเพราะในใจนั้นปล่อยวางไปซะแล้วใช่ไหมครับ ภายนอกยังทำกิจกรรมยังขมักเขม้น แต่ในใจปล่อยวางไปแล้วเนี่ยอันนี้คือต้องอันตรายมากเหมือนกันนะครับเพราะว่า เปรียบเสมือนบุคคลนั้นใจบริสุทธิ์ซะแล้วก็อันตรายเหมือนกัน จึงให้เราระมัดระวังกันให้ดีว่าการที่เราไม่ คือ เห็นภาพนะได้ยินเสียง เราก็อย่าประเมินเอาว่า อย่างโน้นอย่างนี้ต้องเราต้องรักษาตัวเราให้ปลอดภัยดีกว่านะครับ ปลอดภัยไว้ บางท่านเนี่ยนิ่งข้างนอกนิ่งข้างใน มันก็ยังเห็นใช่ไหมครับเห็นภาพ บางท่านเนี่ยข้างนอกไม่นิ่งข้างในนิ่งอันนี้ไม่อันนี้เห็นภาพยังไงตรงข้ามกันใช่ไหมครับ ใช่ไหม แต่นี่ข้างนอกนิ่งข้างในไม่นิ่งอันนี้ไม่น่ากลัวหรอกครับเพราะว่าสิ่งนี้ เป็นเรื่องราวของเรา เรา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 ไม่กล้าติไม่กล้าชมอยู่แล้วเพราะว่าชมอาจจะอาจจะได้แต่ไม่กล้าติเพราะว่าเห็นความภาพที่เห็นมันนิ่งใช่ไหมครับ เห็นการสำรวมกายวาจาใจมันก็นิ่งเนี่ย แต่ข้างในอาจจะไม่นิ่งก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าเราระวังใช่ไหมฮะ เพราะสิ่งที่มันควบคุม เนี่ยจะเห็นได้และระวังได้ นั่นจะสิ่งที่เกิดการธรรมชาติไม่ได้ควบคุมเนี่ยเราจะระวังยังไงเพราะว่า ปฏิปทาของแต่ละคนเนี่ยตามจริตตามกรรมวิบากของแต่ละคนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราทำการกุศลเนี่ย ใส่บาตรก็ดีนะครับรักษาศีลก็ตามที่เรา ฝึกฝนสร้างความเพียรกันเนี่ยนะ ก็จะต้องระมัดระวังว่า เอ่อไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวของ เราจะเราจะชอบปรุงแต่งกันอยู่แล้วธรรมชาตินะเห็นปฏิปทาภายนอกไม่งดงามถูกใจเราก็เลยปฏิฆะขึ้นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราทำ เพื่อให้เราจิตใจของเราเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาขึ้น ดูแลสังคมศาสนาดูแลสังคมผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เราใช้ใจของเราเป็นตัวนำไม่ติดข้องกับเรื่องราว เพราะท่านจะเป็นคนอย่างไรท่านอะไรไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่า เราทำร้ายตัวเองถ้าเราไปปรุงแต่งนะเอ๊ะทำไมทำไปทำมาเราจะทำการกุศลสั่งสมไม่ได้เลย เพราะเราเกิดว่าเราปรุงแต่งไปไกลเกินไปทำให้เราไม่กล้าที่จะนะทำกิจกรรมด้านจิตใจด้านวิญญาณด้านสิ่งที่เป็นนามธรรม ไปสู่การพัฒนาจิตใจของเราให้เกิดความบริสุทธิ์ผุดพอง นะก็น้อยลงไปเพราะว่า เราเป็นนักปรุงแต่งไปซะเลยได้มันง่ายๆเลยนะถ้าเราไปไปยึดรูปอะครับยึดภายนอก ใช่ไหมต้องงดงามต้องมีจริตวิสัยที่ถูกจริตเราด้วยเราจะเสร็จเลย <coughs> เราต้อง พยายามที่จะนำการแก้ไขตัวเรา อย่าไปปรับอย่าไปปรุง นะครับ ในเรื่องราวนะได้ยินได้ฟังกันและกันเนี่ยหลายส่วนด้วยกันที่เอ่ยคำว่าการพัฒนาใจ การที่ได้เกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ย ช่วงวาระของชีวิต ก็มีการ ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง นะการที่เราใช้ชีวิต ภายนอกกับเรื่องราวของการ เกี่ยวข้อง จะถูกมั่งผิดมั่งอะไรก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับทางโลก ซึ่งประกอบไปด้วยเหตุปัจจัยสี่นะครับ มนุษย์เราเนี่ยย่อมมีกรรมแตกต่างกันนะคำว่าผิดบ้างถูกบ้าง ก็หมายถึงชะตากรรมชีวิตต้องดำเนินไปตาม เอ่อเขาเรียกการพัฒนาชีวิต ที่ได้เคยสั่งสมกันและกันไว้ นะครับ ก็ทำให้เกิดเรียกมนุษย์เราเนี่ย ส่วนใหญ่จะมุ่งหวังและก็คาดหวังเรื่องราวของการมีทรัพย์สินมากอ้างว่าเป็นผู้ได้รับความสำเร็จของชีวิต ใช่ไหมครับถ้าได้ยินได้ฟังนะ จะใช้คำว่ารวยทีนี้ผู้พูดเองบอกว่า ในด้วยความคิดของคนเนี่ยไม่สามารถจะเข้าถึง กระแสความสุขในพระธรรมเนี่ยจากความเป็นจริงใช่ไหมฮะ จะเห็นว่าโอ้คนเกิดมาเป็นคนปฏิบัติและรวยอะไรเงี้ยรวยอะไร รวยวัตถุไม่ใช่เรียกว่ารวยในกระแสธรรมนะ วัดกระแสธรรมเนี่ยเขาจะรวยเรื่องกำลังใจเรื่องจิตใจที่สะอาดเบาบางจากการยึดมั่นถือมั่น นะมีระเบียบวินัยใช้ชีวิต อย่างเขาเรียกคล่องตัว นะ นี่เขาเรียกว่าความคล่องตัวของการเป็นนักปฏิบัติธรรมไม่ใช่หมายถึง ได้รับความสำเร็จจากอะไรวัตถุมั่งคั่งมากมายท่วมท้นอันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตีความให้ดีๆว่า อย่าไปมองว่าเอ๊ะการประกอบอะไรอาชีพอะไรทำไมถึงมีทรัพย์สินมากมายเยอะแยะอะไรเงี้ย นั่นมันเป็นวิชาโลกซึ่งทุกคนเนี่ยมีการกรรมสั่งสมให้เหมือนกันนะครับ ความคิดความอ่านได้แต่ทำไมเอ๊ะทำไมเราไปไม่ได้ทั้งที่เราก็คิดเป็นทำเป็นใช่ไหมครับ เพราะนั้นนะครับผู้พูดมองว่าไม่ใช่หมายถึงว่าบุคคลนั้น ได้รับความสำเร็จทางโลกจากวัตถุภายนอกจากอาชีพการงานจากการครองเรือน ก็ตามเนี่ยจะยกย่องว่าเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ดีงามหรืออะไรก็ตามเรื่องของการพัฒนากุศลนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เราเป็นมนุษย์เราเนี่ยอย่าเป็นถ้าเราไปตั้งวัตถุนำซะแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะเข้าถึง ในคุณงามความดี ของพระธรรมคำสอนได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เนื่องจากเราไปยึดวัตถุซะ การที่บุคคลที่มีกุศลเนี่ยนะที่ก็สามารถสร้างวัตถุให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามเนี่ย ในกระแสธรรมเขาบอกแนวทางว่าบุคคลนี้เป็นคนที่สร้าง ทานบารมีมาก่อนเคยเกื้อกูล บรรพบุรุษมาเกื้อกูลพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มานะฮะ เกื้อกูลบิดามารดาไว้เนี่ยหรือทำให้เกิดการมีบุญบารมี <coughs> นะครับ สามารถมีวัตถุภายนอกมากมายนะครับ แต่สิ่งที่มากกว่าวัตถุภายนอกคือเรื่องของจิตใจที่ปลดปล่อยได้ ไม่ยึดถือสิ่งที่เป็นกุศลอกุศลนะครับทำแล้วสบายไม่จับจ้วงล่วงเกิน ภายนอกภายในกับใครนะครับ มีแต่กุศลจิตสั่งสมไว้ซึ่งความเมตตาแล้วก็ปล่อยวางนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองนะครับทำให้เราได้พูดจากันวันนี้ว่าการที่เราจะสร้างคุณงามความดีนั้นเราจะดูว่าเป็นสิ่งที่ ประกอบภายนอกจากรูปที่เราเห็นนะ สวยหรูโก้เก๋นั้นเป็นตัววัดได้ไหมว่าเป็นคนข้างในดีหรือไม่นะครับ หรือว่าสิ่งที่ข้างนอกเคลอะคละเปิดปะเลอะเทอะเนี่ยแต่ข้างใน ดีหรือไม่ต้องดูให้ดีอย่าไปมองว่าเอารูปวัตถุภายนอกมาวัดค่าของคน ของคุณงามความดีเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตีอย่างนั้นเราก็พลาดเลยนะครับผิดพลาดเลย อาจจะไปล่วงเกินจาบจ้วงไปทำให้ชีวิตต่อไปข้างหน้าของเราเศร้าหมองได้นะครับ เศร้าหมองนี่มันเกิดจากจิตใจนะไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุนะหรือสิ่งที่เป็นทรัพย์ภายนอกนะ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเราดูให้ดีพิจารณาให้มากๆเราจะเข้าใจนะครับว่าการที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ย จะมีความสุขจริงๆเนี่ยก็คือสุดท้ายของชีวิตบั้นปลาย ตอนเจ็บตอนป่วยตอนไม่สบายตอนจะตายขึ้นมาเนี่ยแหละครับจะวางจิตวางใจกันยังไงสำคัญนะฮะ นี่แหละครับเห็นผลเลย ว่าไอ้ที่ทรัพย์ภายนอกก็แค่ภายนอกมันเอาไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ เห็นไหมอันนี้พูดไม่ได้ นอยอะไรใครนะพูดตามสิ่งที่ได้เห็นได้เกี่ยวข้อง ได้พูดจากันจากพุทธบริษัทสี่ นะ จะพูดคำชมเรื่องราวของวัตถุภายนอกเอามาแข่งขันเอามายกย่อง จนลืมคุณธรรมความจริงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งท่านไม่ได้ เขาเรียกสอนเรื่องภายนอกท่านสอนเรื่องแก้ไขในจิตในใจนะครับ แต่ประกอบภายนอกก็คือการรักษาศีลนะ การสร้างคุณงามความดีใช่ไหมครับ เพราะเราจะทำอย่างไรให้พวกเราพุทธบริษัทนั้น ไม่ได้ผิดพลาดจากการจาบจ้วงร่วงเกิน คุณของผู้หลักผู้ใหญ่บิดามารดาครูบาอาจารย์เนี่ย เห็นไหม นั้นจะเห็นว่าถ้าเราไม่ไม่ล่วงเกินอกุศลกรรมที่เราจะสั่งสมไว้กับเราก็น้อยลงเบาบาง หรือไม่เกิดขึ้นนะครับ นั้นจะเห็นว่า เราเนี่ยต้องดูภาพดู สิ่งที่ปรากฏกับเราเนี่ยแล้วก็พูดจากันด้วยนะครับจะจะพอเข้าใจขึ้น ว่าทำไมต้องยับยั้งควบคุม ถ้าเราไปยกวัตถุนำเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เราจะพลาด แนวทางพลาดเกิดขึ้นกับเราแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ยก็เห็น เกี่ยวข้องกับกิจกรรม งานต่างๆเนี่ยพอสมควรไม่ว่างไม่ว่างเว้นเลย ต่อเนื่องเลย งานกิจกรรมสีดำตอนนี้นะ มีตรงนั้นตรงนี้ตลอดไม่เคยว่างเว้น ใช่ไหมนั่นแหละครับคือชีวิตจริงสิ่งที่เป็นวัตถุภายนอก เราก็เห็นว่าผู้ที่วายชนผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ย ไม่สามารถจะเก็บเกี่ยวคุณงามความดีที่สั่งสมไว้เนี่ยติดตามไปได้เลย นะฮะ ติดตามร่างกายไปได้ไม่มี เพราะฉะนั้นร่างกายจึงบอกไม่ใช่หมายถึง คำสรรเสริญยกย่องว่าเป็นคุณธรรมอันสูงสุดของพระธรรมนะครับ ความมั่งคั่งความมี ยศถาบรรดาศักดิ์เหล่านี้ไม่ไม่ใช่ สิ่งที่เป็นความสูงสุดของพระธรรมว่ามีผลเกิดขึ้น แล้วเราจะเป็นผู้ที่มีบุญกุศลมากกว่านะไม่อันนี้วัดไม่ได้เพราะว่าภายนอก นะเพราะฉะนั้น เราสมควรจะต้องวัดภายในกัน แล้วก็ภายในนี่ก็วัดไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นเรื่อง เรื่องนามธรรมแตะต้องไม่ได้นะไม่สามารถจะแตะต้องได้ใช่ไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นการที่พวกเราเนี่ยนะ ได้ยินได้ฟังคณะผู้ฝึกอบรมผู้ปฏิบัติทางใจกันเนี่ย ก็จะเห็นว่าปรารภกันนะ ว่าการที่เราใช้ชีวิต นะจะเป็นใช้ชีวิตครองเรือนสามีภรรยานะบุตรบริวารลูกหลานต่างๆที่ได้เกี่ยวข้องกันเนี่ย แล้วเป็นเรื่องกระทบกระทั่งภายนอก ปรุงแต่งกันเป็นบวกเป็นลบเนี่ยจึงต้องระมัดระวังนะครับ เพราะเราไม่สามารถจะยังถึง ภายในได้นะครับ ภายในเป็นเรื่องของ ต้อง อย่างน้อยๆเลยเนี่ยเรารักษาศีลไว้ก่อนดีกว่าไม่ประมาทใช่ไหม อะไรที่นำสู่ความแตกแยกร้าวฉาน ปรุงแต่งเป็นอกุศลนั่นแหละครับเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเรื่องราวทำบั่นทอน ทำให้ เรานั้น เดินทางสู่ความเรียกเศร้าหมองบั้นปลายได้นะครับ หรือถ้าไม่ได้เรารุ่นเราไม่ได้รุ่นลูกหลานจะรับกรรมต่อนั่นเองเพราะว่าเป็นเรื่องของกรรมวิบาก นะครับเพราะส่งผลให้ลูกหลานต้องเป็นรับผู้รับเป็นทายาท นะเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องควบคุมเราสั่งสมไปด้วย คุณงามความดีนะมีการระลึกขอขมาลาโทษกันอยู่ล่ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ยก็ถือโอกาสคุณงามความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอามาเทียบเคียงกับการที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราว ของคณะนะเพื่อนๆเราก็ดีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามที่ สามารถจะพบปะเจอเจอกันแล้วก็ เอ่อเล่าสู่กันฟังพอแก้ไขกันไป พอได้ยินได้ฟังกันไปเนี่ยบางครั้งก็ไม่กล้านะ ผู้พูดเองก็ไม่กล้าแนะนำใครเพราะว่าเป็นเรื่องราวของความรู้สึกส่วนตัวที่ปรากฏซึ่งหน้า แต่ก็ได้ถ่ายทอดสู่กลางๆให้อย่างนี้แล้วก็พอได้นะครับแต่ถ้าเราไปเจาะจงเลยเนี่ยผู้พูดมองว่าบางครั้งก็เกิดปฏิฆะกันง่าย เพราะเผลอเลยเนี่ยเราไม่ได้มี มองว่าไม่มีคุณอะไรที่ถูกจริต ว่าการอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของความรู้ความสามารถ อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับแต่เราก็ระวังตัวนะครับไม่ ไม่กล้าเอ่ยปาก นะว่าควรระมัดระวังยับยั้ง การพูดจาทำร้ายกันเนี่ยนะไม่รู้ว่า ไอ้สิ่งที่ข้างในเขาทำอะไรอยู่เขาพัฒนาถึงไหนแล้ว เราคิดว่าเราใช้วัตถุต่างๆมาวัดค่าของมนุษย์เราเนี่ย ว่าเป็นดีเป็นไม่ดีเนี่ยเพราะมีวัตถุมากอันนี้ผิดพลาด เพราะวัตถุมันเป็นเรื่องของโลกนะครับ ไอ้คุณงามความดีเนี่ยของนักศึกษาปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ข้างในในจิตในใจเท่านั้น เป็นหลักสั่งสมไว้ จะพิสูจน์ได้ตอนที่เจ็บป่วยไม่สบายแล้วก็จะพลัดพรากจากสังขาร ไปสู่ภพใหม่ภูมิใหม่ของจิตใจเรานะครับ จึงได้พูดจากันเรื่องเราให้ระมัดระวัง ความนิ่งความไม่นิ่งหรือชีวิตที่หยุดนิ่ง จะเกิดอะไร ได้ก็คือเกิดโทษเกิดภัยก็ได้ เกิดคุณมหาศาลก็ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต้องต้องตะเตรียมพฤติกรรม ซึ่งประกอบ การพัดพรากความนิ่งสงบความไม่มีการควบคุมด้วยจิตด้วยใจนะจะเห็นว่า ต้องระมัดระวังกันนะครับ อาจจะมีคุณก็ได้มีโทษก็ได้นะ นั้นในเวลาโอกาสแบบนี้ เนื่องจาก การสื่อสารเน็ตไม่ค่อยสมบูรณ์นะพูดจากระท่อนกระแท่นก็ขอขมาอภัยกันนะครับ และวันนี้ขอยกอำนาจคุณของพระศรีรัตนตรัย มีพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ คุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสีนั้น เจริญรุ่งเรืองมีความสุขกายสุขใจ มีการเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันนะครับ จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ